อ๋อพี่ตีสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีท่านนายกฮะ
ครับ <laughs> นายกอะไรครับเอาให้ครบ
นายกสมาคมนักฟุตบอลอาชีพ
อ๋อสุดยอดครับผมถูกต้องครับ
<laughs> โอ้วันนี้ผม Thai League Show นะฮะมาถึงสนามชลบุรีพี่ตีกำลังจะซ้อม
<laughs> ครับผม กำลังจะลงซ้อมครับผม
โอ้เมื่อคืนดูอาร์เซนอลมา
<laughs> ทำไมครับ
ได้ข่าว <laughs> ฟอร์มดีไหมอาร์เซนอลทีมโปรด
อ๋อดีอย่างต่อเนื่องครับ
<laughs> เออ
ดีลงล่าง
โอ้งั้นเดี๋ยวอ่ะเชิญพี่ตีตามสบายฮะ
ครับผม
เมื่อกี้คุยกับพี่อนนบบอกว่าเป็นนักบอลที่ มีอายุมากที่สุดในทีมจริงเปล่า
น่าจะเป็นอย่างนั้นในในลีกด้วยมั้งครับแต่แต่อย่าคุยประเด็นนี้เลยได้ไหมครับ
ในลีกด้วยเหรอ
รู้สึกว่ามันแทงใจดำครับ ครับ
ชีวิตหลังจากแต่งงานมีทายาทเนี่ยมันเปลี่ยนไปแค่ไหนครับ
ครับ เปลี่ยนไปมากครับมันรู้สึกมันมัน ได้พบกับชีวิตอีกบทบาทหนึ่งอะครับที่เราต้องเป็นผู้นำครอบครัวเป็นคุณพ่ออะไรเงี้ยเป็นสามี แล้วก็มันทำให้เราหลายๆอย่างได้ได้ได้เปิดโลกทัศน์ว่าชีวิตมันมีอะไรที่ที่ที่มากกว่าที่เราเคยเจอครับ
คือมันมันมันมีผลต่อการเล่นฟุตบอลด้วยไหม
อาอาจจะมีบ้างในเรื่องของ การควบคุมอารมณ์แล้วก็การความเกรี้ยวกราดอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะลดลงเพราะหนึ่งด้วยด้วยด้วย วุฒิภาวะทาง อายุอย่างที่บอกไปแล้วก็อารมณ์ต่างๆที่เราเจอกับ ลูกสาวอะไรเงี้ยครอบครัวเราซอฟลง แล้วก็เข้าใจกับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาก ขึ้นเยอะนะครับครับผม
โอเคครับในฐานะต้องบอกว่าเป็นพี่ใหญ่ของฉลามชล
ครับ
ดุน้องๆไหม
ผมก็ดูนะครับแต่ว่าน้อยน้อยกว่าเดิมเยอะ
แสดงว่าแต่ก่อนโหดกว่านี้เหรอ
ครับผมแต่ก่อนก็คือเกรี้ยวกราดแล้วก็ดุดันมากแล้วก็ แทบจะ ไม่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 อ่อนข้อเลยอะไรเงี้ยครับผมแต่ตอนนี้เด็กๆเยอะครับแล้วก็น้องๆค่อนข้างที่จะ ช่วงอายุแตกต่างกันเยอะก็เลยต้องต้องซอฟลงหน่อยกลัวเด็กเตลิด <laughs> สมาคม
บอกเลยว่านายกสมาคมนักฟุตบอลอาชีพ
ครับผมครับผม
นะฮะจุดเริ่มตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ เราเห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับ นักฟุตบอลนะครับหลายๆเรื่องเลยครับที่ที่มันจะทำให้เป็นอาชีพที่ยั่งยืนเนี่ยมันมันมีหลายอย่างเลยที่ลดน้อยถอยลงเราก็เลยเห็นว่า ในส่วนของมุมมองของนักกีฬาเองเนี่ยเราเราควรที่จะช่วยตรงไหนได้บ้างของวงการฟุตบอลก็คือส่วนนี้คือส่วนที่เรายืนอยู่แล้วก็มีประสบการณ์ตรงนี้ก็เลยอยากจะรวมกลุ่มพรรคพวกที่ร่วมอุดมการณ์กันมาช่วยสร้างสมาคมขึ้นมาแล้วก็พัฒนาให้กับ นักฟุตบอลของเราครับผม
ทีนี้ขออนุญาตแอบถามไปถึงอนาคต จะมีโอกาสไหมที่เห็นสินทวีชัยเนี่ยเป็นนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
<laughs> ผมว่ามันเป็นเรื่องอนาคตที่ไกลมากสำหรับผมเลยนะครับแล้วก็ถ้าในอนาคตมันสามารถที่จะช่วยอะไรวงการฟุตบอลได้เนี่ยผมคิดว่าอะไรก็ได้ครับอะไรก็ได้ก็ก็อยากจะเข้าไปช่วยอยากจะทำให้มัน ตอบแทนให้กับวงการฟุตบอลไทยได้มากที่สุดครับ
วันก่อนได้เห็นรุ่นอ่าน้องชายไปต่อยมวยไหมฮะ
<laughs> เพื่อนครับ
อ๋อนั่นเพื่อนใช่ไหม
<laughs> เพื่อนครับ
อ๋อนั่นเพื่อนเหรอ
ครับผม
ธีรเทพ
ครับผม
ตัวเองคิดคิดอยาก ชกบ้างไหม
อ๋อก็อยากเล่นๆนะครับแต่ว่าถ้าจะไปจริงจังเนี่ยผมคิดว่ามันก็ มันไม่ใช่ ไม่ใช่อาชีพเราครับกับสนุกสนานได้ครับแต่ว่าจริงจัง
แล้วถ้า ปีหน้าเทนไฟเทนเขาเชิญนี่แสดงว่าสินทวีชัยพร้อมนะ
<laughs> ไม่ไปดีกว่าครับ เดี๋ยวลูกตกใจ
กับชลบุรีครับวางแผนไว้ยังไงว่าจะเล่นไปถึงอายุเท่าไหร่แล้วก็หลังจากเนี้ยพี่ตีมองอนาคตตัวเองยังไง
ครับผมก็ในเป้าหมายของผมเองเนี่ยส่วนตัวเลยก็คือพยายามรักษาฟอร์มของตัวเองให้อยู่ในมาตรฐานของ ที่สูงสำหรับการเล่น ThaiLeague ให้ให้นานที่สุดนะครับ ส่วนในของทีมเนี่ย แน่นอนครับเรามี เด็กขึ้นมาเยอะ ก็พยายามประคับประคองน้องให้เติบโตแล้วก็ ช่วยให้ทีมเนี่ยไปให้อยู่อันดับที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ครับผม
อ่ะโค้ชเตี้ยเรียกซ้อมแล้วนะพี่ตี
ครับต้องต้องไปแล้วครับผม
อ๋อโอเคเดี๋ยวปล่อยพี่ตีไปซ้อมเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูอุปกรณ์หน่อยอันนี้เวลาเดินลงมาสนามซ้อมนี่ก็จะ
ประมาณนี้ครับถุงมือ
แบบนี้เลยนะ
ครับก็ประมาณนี้
ถุงมือพี่ตีใช้ยี่ห้ออะไรพี่
ยี่ห้อ ตูโต้ครับผม แบรนด์ดีจากอังกฤษครับ
โอ้จริงเหรอ
จริงครับผม
โอ้ใส่แล้วหนึบเหมือนเดวิดซีแมนป่ะ
อ่า <laughs> เหมือนเลมันก็ดีครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวปล่อยให้พี่ตีไปซ้อม
ครับผม ไปแล้วนะครับ